บทที่ 7 เพื่อนรัก เพื่อนเล่น บทที่ 7 นะครับ อันนี้คือเลข 7 ไทยนะครับน้องๆเลข 7 ไทยถ้าเห็นเลขนี้ก็หมายถึงบทที่ 7 นะครับ บทนี้มีชื่อว่าเพื่อนรัก เพื่อนเล่นทีนี้มาสะกดตามครูนะครับตัวนี้คือพอพานใช่ไหมครับ เจอกับสระเอือนะครับพอพานสระเอือพอเอือเพือ นะครับแล้วก็มีตัวสะกดเป็นนอนหนูนะครับพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนนะครับพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน รอเรือไม่หันอากาศกอไก่นะครับตัวนี้คือสระอะ รออะกอรัก นะครับรออะกอรักฉะนั้นคำนี้ก็คือเพื่อนรัก ส่วนอีกคำนะครับ เพื่อนเล่นเช่นกันนะพอพานสระเอือนอหนูเป็นตัวสะกดพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนนะครับเพื่อน เล่น ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น นะครับเพื่อนเล่นฉะนั้นอ่านรวมกันในบทนี้ก็คือเพื่อนรัก เพื่อนเล่น นะครับลองมาดูรูปเห็นไหมช้างนะครับกับควานก็เล่นน้ำกันนะครับ ทีนี้ ไปดูหน้าต่อไปได้เลยครับ อ่านตามครูนะครับ รู้จักคำ นำเรื่อง อันนี้ถ้าน้องๆอ่านตามครูในแต่ละบทก็น่าจะพอสะกดได้แล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครูสะกดให้ดีครูจะสะกดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับรออูรูไม่โทรู้ จออะกอจัก คออำคำ รู้จักคำ นออำนำ รอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่อง นำเรื่อง รู้จักคำ นำเรื่อง ทีนี้มาดูนะครับว่ามีคำศัพท์ใหม่ๆอะไรบ้างคำแรกนะครับ ถู ถู ถอถุงสระอู ถออูถู นะครับคำนี้ในรูปเราจะเห็นว่าเด็กผู้ชายกำลังถูตัวช้างอยู่ใช่ไหมครับอันนี้แหละครับคือลักษณะการถู ต่อไปนะครับ วิ่ง วิ่ง วอแหวนสระอิงองูไม่เอกวออิงอวิงไม่เอกวิ่ง นะครับอันนี้คือวิ่งจากในรูปเราก็จะเห็นใบโบกกับใบบัวกำลังวิ่งแข่งกันใช่ไหมครับอันนี้แหละครับคือคำว่าวิ่ง ต่อไปครับคำว่าพ่น พอนอไม่เอกนะครับพอโอนอพลไม่เอกพ่นนะครับพ่น จากในรูปที่เราเห็นก็คือช้างกำลังพ่นน้ำออกจากงวงใช่ไหมครับเพื่อรดตัวเองตอนอาบน้ำนะช้างอาบน้ำให้ตัวเองโดยการสูดน้ำเข้าไปในงวงแล้วก็พ่นน้ำใส่ตัวเองอันนี้แหละครับคือคำว่าพ่น เอามาดูคำศัพท์ต่อไปด้านล่างครับ คำนี้นะครับหัวเราะ หัวเราะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ นะครับในรูปก็เป็นอาการแสดงถึงการหัวเราะนะครับเด็กกำลังดีใจหัวเราะอยู่นะครับ ต่อไปครับ คูเข่า คูเข่า คออูคูไม่โทคู ขอเอาเขาไม่เอกเข่า คูเข่านะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการนั่งคูเข่าของช้างนะครับฉะนั้นคำนี้คือคำว่าคูเข่า มาดูคำข้างล่างต่อไปนะครับอีก2รูป2คำ คำนี้คือคำว่าอาบน้ำนะครับอาบน้ำออาบออาบนออำนำไม่โทน้ำอาบน้ำ ในรูปก็คือเด็กผู้ชายกำลังอาบน้ำอยู่ในสระหรือว่าอยู่ในคลองก็ได้นะครับอันนี้คือการอาบน้ำ ต่อไปนะครับสับปะรด สับปะรดนะครับสออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด นะครับอันนี้ก็คือ ในรูปก็คือ ผลสับปะรดนั่นเอง ทีนี้ลองมาฝึกอ่านคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมกันนะครับ อ่านตามครูนะครับ ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด น้องๆฝึกอ่านให้คล่องแคล่วเลยนะครับ วิธีการฝึกอ่านที่ง่ายที่สุดก็คือน้องๆเปิดคลิปของครูนะครับแล้วก็อ่านตามคำไหนอ่านไม่ทันน้องๆก็หยุดนะครับแล้วก็ฝึกอ่านใหม่จนคล่องนะครับเมื่อน้องๆอ่านคล่องแคล่วแล้วน้องๆก็เปิดดูหน้าต่อไปได้เลยครับ